Bonjour
Bonjour สวัสดีค่ะพบกับพวกเราในรายการ
กู ตาม step เดิมนะคะ ถึงแม้น้องๆจะรู้จักทั้งสองคนไปแล้ว แต่ก็ขอให้แนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะพี่บีบีค่ะฝึกงานที่โครงการจัดตั้งศูนย์ภาษาคณะมนุษย์มขอนแก่นนะคะ
สวัสดีค่ะเคเคค่ะทำงานที่เดียวกันกับพี่บีบีเลยนะคะ
ตอนนี้พวกเราทำงานตำแหน่งอะไรอยู่คะ
ตอนนี้เราแบบว่า
เรียกว่าเป็นทีม3
ไม่มีตำแหน่งค่ะแต่เรามีทีม
ใช่
เราอยู่ทีมที่3ค่ะพี่บีบีค่ะเราทีมอะไรคะอธิบายให้น้องฟังหน่อย
ใช่ สำหรับทีมที่สามของเรานะคะเราก็จะ ทำเกี่ยวกับการผลิตสื่อเพื่อโปร่โมทสาขาเอ้ยเพื่อโปรโมทเอกภาษาฝรั่งเศส
ใช ใช่ โปรโมทเอกภาษาแล้วก็อาจจะให้ความรู้เกี่ยวกับคณะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนจริงๆแล้วแบบว่าโครงการนี้เรามีทั้งหมด3ทีมเนาะเผื่อทุกคนอยากรู้อย่างเช่นทีม1นะคะเป็นอะไรนะคะพี่บีบี
ใช่ อืม ทีมหนึ่งนะคะก็จะทำเกี่ยวกับ โปรโมทเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นโปรโมทตัวโครงการจัดตั้งศูนย์ภาษาแบบโดยเฉพาะเลยซึ่งไม่เหมือนกับเรา
อืม ค่ะ ใช่เป็น feel แบบออฟฟิศแอดมินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ค่ะ
ส่วนทีม2ดิฉันชอบมากเลยนะคะเป็นทีมที่แบบว่าเราจะใช้ศักยภาพทางภาษาฝรั่งเศสเพราะเราจะมีวารสารสาขาค่ะคุณบีบีค่ะขอบคุณค่ะ
อืม ใช่
ค่ะแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะจะออกเร็วๆนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะรอติดตามกันนะคะ
โอเคค่ะ แล้วก็มาถึงค่าใช้จ่ายค่ะ เพราะว่าเราได้ฝึกงานกันที่ขอนแก่นเนาะ เราได้เสียอะไรกันบ้างไหมเนี่ย
เสียค่ะ
มันก็เสียอยู่นะคะเสียเยอะ
เสียเยอะ
เสียเยอะกับการกินค่ะดิฉันแบบบอกเลยเสียเยอะกับการกินเพราะว่า
เรามี meeting หมูกระทะกันทุกวันค่ะ
ใช่ค่ะเราแบบการมาทำงานเป็นอะไรที่เปลืองเงินมากเลยสำหรับดิฉันนะคะ
ใช่ ดิฉันไม่อยากมาทำงานเลยค่ะ
ใช่ค่ะโดยที่เราถ้าเราแบบ ก่อนหน้านี้เราจะมีออฟฟิศนอกสถานที่นะคะซึ่งเราไปทีไรเราเปลืองเงินมากๆเลยค่ะเพราะว่าเราจะอยู่ดึกตลอด
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าเราจะไปกินหมูกระทะหรือไม่ก็ชาบูหลังจากเลิกงานทุกวันค่ะ
ใช่ค่ะมันก็ทำแบบเปลืองแค่พวกอาหารค่ากินแต่สำหรับพวกค่าใช้จ่ายเดินทางเนี้ยก็
ค่ากิน ไม่มี
ไม่ได้เปลืองเท่าไหร่เพราะว่าดิฉันก็เกาะคุณบีบีมานะคะ
ใช่ ใช่ค่ะเป็น ตุ๊กตาลูกเทพนะคะก่อน
แล้วการทำงานในโครงการนี้เราได้รับสวัสดิการอะไรกันบ้างคะ
ห้องนี้ค่ะห้องสตู
ใช่ห้องสตูนี่แหละคือสวัสดิการของเรา
ใช่เพราะมีหมดทุกอย่างมีไฟมีกล้องมีขาตั้งกล้องมีแอร์มีฉากมีทุกอย่างให้เราแบบว่าได้ใช้งานอย่างจริงจังค่ะ
ใช่และใช้งานแบบฟรีๆค่ะเราไม่ต้องไปเช่าข้างนอกด้วย
ใช่แต่ยังมีอะไรคะคุณบีบี
มี
อาจารย์
ที่
คอย
ช่วย
เหลือ
เรา
ไม่ว่าจะเป็นค่ากินนะคะแล้วก็ได้ support อาจารย์บ้างกรุบกริบคุยก่ลายคำแนะนำคำปรึกษาต่างๆแกตอบไวมากเลยนะคะ
ใช ใช่แบบ อยากได้อะไรอาจารย์หามาให้ได้ทุกอย่างแม้แต่ห้อง อาจารย์ก็เป็นคนหาให้เรา
ใช่
โอเคแล้วก็มาถึงกับนโยบายโควิดนะคะที่ที่เราฝึกเนี่ยมีนโยบายอะไรบ้างคะพี่
จริงๆอ่ะของเราอ่ะมันเป็น work from home แต่แรกอยู่แล้วใช่ค่ะแต่ว่าด้วยลักษณะงานของเราที่มันทำอ่ะมันทำให้เราต้องมาเจอกัน
ใช่ ใช่
แต่ว่าเราก็มีการป้องกัน
ซึ่ง ใช่เพราะว่าทีมงานของเราไม่ได้มีมากขนาดนั้นค่ะงานเรามีทั้งหมด6
อืม
คน
ใช่
เรามีกันแค่นี้ไปกันแค่นี้จริงๆเราไม่ได้พบใครเลยนะคะ
ใช่ ใช่
ส่วนในห้องสตูเนี้ยก็ เราก็ต้องใส่แมสขึ้นมาในตึกอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นกฎเนาะ
อืมเป็นกฎของตึก
เป็นนโยบายของคณะด้วย
ใช่
แล้วเราต้องปรับตัวอะไรกันบ้างไหมคะกับการได้ทำงานที่นี่
ตัวเหรอ
ปรับตัวเหรอ สำหรับดิฉันฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องของวินัยนะที่เราต้องปรับ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
เออก็คือเรื่องของความตรงต่อเวลาคือเราอะต่อให้เราแบบว่าได้ฝึกงานแบบเนี้ยกับเพื่อนอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องมีวินัยแบบมาทำงานให้ตรงเวลาอะไรอย่างเงี้ยเออมีการเตรียมงานก่อนล่วงหน้าก่อนที่เราจะเข้างาน
จริงๆแล้วอ่ะเราต้องวางแผนนะคะว่าในระยะเวลาการฝึกงานเนี่ยเดือนกว่าๆหรือ2 เดือนนะคะประมาณนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง
อืม ใช
ซึ่งอาจารย์ไม่ได้เป็นคนจัดแจงให้เลยว่าเราจะทำอะไรแกปล่อยฟรีให้เราเลยค่ะ
่ ใช
ซึ่ง่เราก็ต้องมาคุยกันในทีมว่าเราจะทำงานวันนี้ถึงวันนี้เวลานี้ถึงเวลานี้นะคะและอาทิตย์นี้เราจะออกคลิปนี้คอนเทนต์นี้ประมาณนี้ค่ะ
อืม ใช่ คือเราต้องมีตารางงานที่ชัดเจนมันทำให้เราแบบมีวินัยมากขึ้น
พวกเราก็ไม่ได้ทะเลถลายนะคะพวกเราก็ทำงานกันจริงๆค่ะถึงอาจจะดูแบบสนุกสนานเฮฮาไปบ้างกริกรายนะคะ
ใช่ ก็มี ใช่
ดูได้จากผลงานของเราที่มีคุณภาพมากเลยค่ะตอนนี้ แล้วทีมเราเนี่ยแบ่งการทำงานเป็นยังไงบ้างคะ เล่าซิ
ทีมของเราก็ อ่า
จริงๆก็มีหลายส่วน
ใช่มีหลายส่วนมีส่วนที่แบบเป็นตากล้อง
ใช
พิธีกรตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยส่วน
่ อืม
พวกคอนเทนต์ต่างเราจะมาคิดช่วยกัน
คิดช่วยกันใช่ค่ะ
แล้วเราต้องติดต่อยังไงติดต่อใครคะที่ได้มาทำงานที่นี่
จริงๆเราไม่อยากจะพูดถึงเบื้องลึกเบื้องหลังเนาะ
อืมไม่
ก่อนเราจะได้มาอยู่จุดๆนี้เราผ่านสมรภูมิมาเยอะ
ใช่
เออก็เสียดายอดีตแต่ก็โอเคกับปัจจุบัน
ใช่ เราต้องอยู่กับปัจจุบันเออ
คุยดีเริ่มที่คุยดี
ทีมเนี้ยมันเหมือนเป็นทีมเฉพาะการเออทีมนี้นะคะมันเหมือนแบบเป็นทีมเฉพาะการอะ
ค่ะ
เออใช่ใช่
ที่อาจารย์ตั้งมาแบบเพื่อช่วยเราให้เรามีสถานที่ฝึกงาน
เพราะว่าช่วงนั้นอ่ะ มันระบาดเป็นแพร่รอบที่3เนาะแล้วแบบมันรุนแรงมาก
อืม มาก
อย่างที่ฉันเองฉันก็แบบว่าโดนที่เก่านะคะเขาแบบ cancel มาฉันก็เลยแบบเคว้งคว้างมากเพราะ
หาที่ฝึกงานไม่ได
หาไม่ได้เลยแล้วก็ปรึกษาอาจารย์อาจารย์ก็เลยว่าเออพอดีเลยจะมีการจัดตั้งโครงการนี้ขึ้นมา
้ ก่อนหน้านี้พี่เคได้ที่ไหนนะพี่เค
ก่อนหน้านี้นะคะดิฉันได้ที่บริษัทมาริสเคปค่ะเป็นบริษัทที่ทำอควาเรียมที่เชียงใหม่ในสวนสัตว์เลยนะคะพี่บีดิฉันตื่นเต้นมากว่าจะได้ไปกับพี่ต่อย
อ่า อ่า เออ เออ อ่า
เราว่าแบบจะไปจัดเต็มหาของกินที่เชียงใหม่ไม่ได้ไปทำอะไรฝึกงานหาของกินที่เชียงใหม่ค่ะ
ค่ะกินค่ะ
แต่จริงๆแล้วฉันก็เสียดายอยู่นะคะเพราะว่าถ้าฉันไปฉันคิดว่าฉันน่าจะได้ใช้ภาษาอยู่ไม่มากก็น้อยเพราะว่า
อืม
มันก็เป็นแหล่งแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
แหล่งท่องเที่ยว
แหล่งท่องเที่ยว
เออ
อ่ะ
ใช่
ใช่แหล่งท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เยอะ
เจอนักท่องเที่ยว
ต่างชาติเยอะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะดิฉันไปดูรีวิวมาก็มีแบบว่าชาวต่างชาติมาเที่ยวเยอะอะไรเงี้ย่
ใช
จัดแบบว่าเป็นกรุ๊ปของโรงเรียนนานาชาติมาด้วยอย่างนี้ก็มีค่ะ
แต่ว่าก็
ตุ๊บค่ะเพราะโควิดอ่ะพี่บีเหรอคะ
โควิดนะโควิดตัวร้ายฉันได้ที่ Disable Me แต่ว่าก็เหมือนกันโควิดมาแบบตุ๊บ
ตุ๊บเลยค่ะ
ตุ๊บเลยฉันก็เลยต้องยกเลิก
ใช่
แล้วมาพึ่งพาอาจารย์
ใช่
มันสบไหลอาจารย์
และเป็นช่วงสุดท้ายนะคะก็พี่บีบีกับพี่เคเคเนี่ยอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆและคนดูมั่งไหมคะ
อ่ะให้พี่บีบีพูดก่อนเลยค่ะ
ก็เกี่ยวกับเรื่องโควิดแล้วกันนะคะก็ให้ทุกคนป้องกันตัวเองเนาะใส่แมสพกเจลล้างมือนะคะ
ส่วนสำหรับดิฉันนะคะก็อยากจะฝากแค่รุ่นน้องปีที่3ที่ต้องไปฝึกงานต่อพวกเราก็อยากให้แบบว่าน้องๆเตรียมตัวไว้แต่เนิ่นๆนะคะในการเขียนเรซูเม่
อืม
CV หาที่ฝึกงานแล้วก็อย่าลืมหาที่สำรองไว้ด้วยนะคะเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินหรือว่าเขาไม่ตอบรับเราเราก็จะได้แบบว่าไม่เคว้งคว้าง
ใช
และอย่างเราไม่ต้องเสียใจนะคะที่เขาไม่เอาเรา
่ อืม
เพราะว่าอย่างน้อยมันต้องมีที่ใดที่หนึ่งเลยค่ะที่รับเรานะคะ
ใช่มันต้องมีที่ที่เป็นของเราอ่ะเอ่อก็
ใช สู้ๆ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณพี่บีบีพี่เคเคมากค่ะที่ได้มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ก็ ให้พี่ทั้งสองคนเป็นคนปิดรายการดีกว่าเนาะ
สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้มาเล่าประสบการณ์ให้กับน้องๆหรือว่าทุกคนเพื่อนๆที่ได้ฟังกัน
ค่ะ
ก็ถือว่ามีความรู้
ใช่บ้างไม่มากก็น้อยแต่น่าจะน้อยอยู่
ใช่ เพราะว่าเราไม่ขายสาระนะคะเราขายขำค่ะ โอเคนะคะแล้วคลิปหน้านะคะเราจะไปสัมภาษณ์ใคร
เออ
ที่ไหน
อะไรยังไงเมื่อไหร่
ทำงานสาขาอะไร
อืม
ก็อย่าลืมติดตามคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะ
อย่าลืม
และอย่า กดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ
คุณกิ้งจริงนะคะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณที่รับชมค่ะ